สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญมาศพุทธพิมพ์หรือว่าป้าสางใน เฟซบุ๊ก นะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ เป็นตะกร้าสะพายนะคะ อันนี้ทำเองนะคะ เป็น เราซื้อเครื่องไอ้ไอ้เครื่องสานมาแล้วก็มาสานเอง จะมีขายใน เฟซบุ๊ก นะคะ ใบละเก้าสิบเก้ารวมส่ง ถูกมากค่ะ เพราะว่าจะสานเองนะคะ
เฟซบุ๊กชื่ออะไรคะ
เฟซบุ๊ก ชื่อป้าสางนะคะ สวยมากค่ะ เบาแต่ว่าแข็งแรงนะคะ
อันนี้ทำเอง
ทำเองค่ะ
ทำเองกับมือเลย
ทำเองกับมือเลยเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนการทำ ขั้นตอนการผลิตอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ตะกร้าใช้สอย
เป็นตะกร้าจ่ายตลาดได้
จ่ายตลาด หัตถกรรมพื้นบ้าน ฝีมือคนไทยทำเอง
ค่ะ อันนี้เป็น hand handmade ล้วนๆเลยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ อันนี้กำลังกำลังทำอยู่ อันนี้ค่ะ อันนี้ลวดลายวัยรุ่นหน่อยค่ะ
อุปกรณ์การผลิต
ก็จะมีสายยางไว้ทำ ทำหูทำทำหูหิ้วนะคะทำสายสะพาย แล้วก็เส้น เส้นสายนี้เราเราซื้อมา
อุปกรณ์
ซื้อมาเป็นกิโลแล้วก็มาตัด ตัดแล้วก็สาน
อันนี้เราไปไปเรียนมาจากไหนครับถึงทำเป็น
อันนี้ อันนี้ป้าสางไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนนะคะ พอดีไปซื้อมาซื้อตะกร้าเขามาแล้วก็มาลอกเลียนแบบเขา แล้วก็ทำขายเองเลยนะคะ
อืม อืม
แต่เขาจะมีขายในกลุ่มแม่บ้านนะคะ แล้วก็ไปซื้อมาจากกลุ่มแม่บ้าน
ครับ
แล้วก็มาทำเอง
อืม
ค่ะ อันนี้รกๆนี่เป็นต้นไม้นะคะ
อ๋อต้นไม้
นอกจากจะมีต้นไม้แล้วก็ยังมี เอ้ย นอกจากจะมีเครื่องจักสานแล้วก็ยังมีต้นไม้นะคะ
อืม
ที่อบๆรกๆนี่ต้นไม้นะคะ
มันเปิดยกได้ไหม
ยกได้ค่ะ ยกได้
อ่า
อันนี้อบไว้นะคะ
อบเพื่อ
อบเพื่อให้เขาแข็งแรงนะคะ ให้เขามีรากแข็งแรง
อืม
ค่ะ อันนี้จะเป็น
ผู้ด่าง
ต้นไม่ใช่ค่ะ เป็นบอน
อ๋อ บอล
อันนี้จันขาว จันเงินแล้วก็จันนาค แล้วก็บอลกระดาษจะมีบอลกระดาษอยู่สองต้น
อืม
กระดาษด่าง อันนี้มันจะไม่ค่อยชัดนะคะ
ดู ไม่ค่อยชัดเนาะ
ค่ะ
มีมีต้นชัดๆไหม
มีอยู่ข้างนอกค่ะอยู่ในสวน
อ่าพาไปดูหน่อยต้นชัด
อ่ะตามมาเลยค่ะ
ๆอันนี้อบไว้นะครับเพื่อให้รากแข็งแรง อ๋อมีสวนอยู่
ในสวนก็จะมีพวกเสน่ห์จันทร์นะคะ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์แดง
อ่าต้นต้นใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้เป็น จันแดงต้นใหญ่นะคะต้นนั้นนะ
อ๋อนี่ใหญ่แล้ว
แล้วก็นี่เป็นบอนกระดาษ
อ่า
อันนี้เป็นเลมอนค่ะเลมอนนี่ขายขายขายได้ดี
อืม
เลมอนต้นเล็ก อันนี้เพชรพันล้าน
เขา เขามีความหมายไหมต้นไม้แต่ละต้น
ค่ะมันมันชื่อเขาจะเป็นมงคลอยู่แล้วเป็นไม้มงคลนะคะ
มงคล มีไว้ก็จะ
ค่ะอันนี้นางคุ้ม
มีโชคมีลาภ อ่า
นางคุ้ม
อืม
อันนี้เป็นโกเมนค่ะข้างบนมีแต่โกเมนสวยมากค่ะ
อืมโอ้นะ
ต้นขนาดนี้ขายอยู่ประมาณสามร้อยนะคะใน เฟซบุ๊ก นะคะ
อ่าในเฟซบุ๊กฟ้าสาง
ค่ะ โกเมนเยอะมากค่ะ อันนั้นก็จะเป็นไม้อบเหมือนกัน
อันนี้เราอบ
ค่ะ
ข้างในอบเพื่อให้
อบแบบ อบแบบราคาย่อมเยาไม่มีตู้อบนะคะ
อ่า อันนี้แบบพื้นบ้านเนาะ
อบแบบพื้นบ้าน
อืม
อันนี้ เดลีด่าง
อืม
อันนี้ภูแนบอุลาสวยมาก
พืชมงคลนี่กำลังสวยนะ
ค่ะ
อันนี้ขายสักร้อยล้านนะ นี่ขาย
<laughs> ไม้กระแสร้อยล้านไม่มีนะคะ
<laughs> เออ
เด็กได้เหมือนกันค่ะแต่ไม่มี
เออเดี๋ยวลงคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีคนตามมา
<laughs> อันนี้เป็นกวักเงินข้อขาวค่ะด้านนี้อันนี้เพิ่งชำอันนี้ก็แนบอุลา อันนั้นเป็นภูเหมือนกันค่ะ ภูลงยาค่ะสวยมาก
อืม นี่ครับ
อันนี้สวยๆนี้เป็นกวักเงินข้อขาวค่ะ
อือฮึ
ลูกค้าสนใจทักมาในเฟซฟ้าสางได้นะคะ หรือว่า
ช่อง YouTube
ติดต่อมาช่อง
แบ็ค
YouTube แบ็กกี้ก็ได้ค่ะแบ็กกี้คลองสี่ค่ะ
แบ็กกี้คลองสี่ ครับ นี่สดสดสวยๆงาม
อันนี้ปลูกธรรมชาตินะคะปลูกเองไม่ใช่ร้านค้า
ๆก็คนอยู่ต่างจังหวัดอยากได้ทำไง
ค่ะถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดส่งได้ค่ะ
อ๋อมีขนส่งใช่ไหม
ค่ะมีขนส่งส่งส่งขนส่งได้ค่ะ
ส่ง พวกเคอรี่อะไรนี่ปะ
ค่ะ
แฟดอะไรนี่นะ
อ่าส่ง เจ เอ็น ที ค่ะ
จี เอ็น ที อ๋อ มีมีหลายช่องทาง
จันแดงเหลือไม่กี่ต้นเองค่ะหนึ่งหนึ่งสองสามต้น
อืม
มีจันเขียวต้นหนึ่ง
อืม มีมีอะไรจะนำเสนอเป็นพิเศษไหม
นำเสนอพิเศษตอนนี้
อยาก
แม่ค้าไม่มีไม้กระแสเลยนะคะ
อืม แบบในเนี้ยอันอันไหนสุดๆเด่นเด่นสุด
อันไหนสดๆเด่นๆตอนนี้มีแต่
อืม อยากอยากจะนำเสนอผู้ชมอ่ะ
ค่ะตอนนี้มีแต่โกเมนนะคะโกเมนเยอะมากแล้วก็งามมาก
อือฮึ
เสน่ห์จันโกเมนอันนี้เป็นไม้มงคลพิเศษนะคะแบบดึงดูดลูกค้าได้
อืม
สมชื่อเสน่ห์จันโกเมน
อืม เสน่ห์จันทร์โกเมน อันนี้ก็สวยนะต้นนี้
ค่ะอันนี้เป็น
อืม
เขาเรียก อ่า อะไรอะ ลืมละ
คนปลูกปลูกเยอะ
คนปลูกปลูกแล้วเยอะลืมละ
เออ
อันนี้เลี้ยงนานแล้วจนขึ้นขึ้น
นี่นี่ก็สวย
อ๋ออันนี้ สวยมากเป็นบอล
อืม
บอลสี ค่ะท่านผู้ชมท่านใดสนใจเครื่องจักสานตะกร้าใบละเก้าสิบเก้ารวมส่งแล้วก็ต้นไม้สวยงามติดต่อได้กับ ฟ้าสางศูนย์ แปด สอง ห้า แปด เก้า เอ้ยศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง สอง หก หก สองนะคะหรือว่าติดต่อกับ แบ็กกี้ คลองสี่ได้เลยนะคะในช่องเฟซ ในช่อง YouTube นะคะฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ